ที่จังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่อโครงการสตรีสกลนครร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมชนเผ่าเรียนรู้อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ค่ะ องค์กรสตรีจังหวัดสกลนครค่ะร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนครและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครค่ะจัดกิจกรรมสตรีสกลนครร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมชนเผ่าเรียนรู้อาชีพเสริมเพิ่มรายได้เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมการแต่งกายของหกชนเผ่าเพื่อให้สตรีได้เรียนรู้อาชีพเสริมที่สามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติสตรีที่มีผลงานดีเด่นและเป็นต้นแบบสตรีผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมโดยมีนายชยุทธวงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนายสมานพัวโพผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเขตตรวจราชการที่สิบเอ็ดนายวีระฤกษ์วานิชกุลปลัดจังหวัดสกลนครหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนกลุ่มองค์กรภาคีเครือข่ายเครือข่ายองค์กรสตรีในพื้นที่สิบแปดอำเภอรวมถึงน้องมะนาวค่ะนางสาวกิติมาศรีนครินทร์มิสแกรนด์อำเภอกุดบากซึ่งเป็นได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมิสแกรนด์สกลนครเข้าร่วมกิจกรรมเทื่อนี้พร้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้เป็นตาสะอ่อนเนาะสำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะประกอบไปด้วยการเดินรณรงค์นะคะสวมใส่ผ้าไทยและชุดชนเผ่าสกลนครเพิ่นมีชนเผ่าหลายเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การบันทึกความร่วมมือขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสกลนครมีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่สตรีดีเด่นแล้วก็สตรีที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมมีการสาธิตการพัฒนาบุคลิกภาพสตรีผ่านบทบาทสมมุติหกกิจกรรมกะนั่นคือกิจกรรมบทบาทสมมุติการเป็นผู้นำด้านแฟชั่นว่าซั่นเดินแบบเด้แล้วก็สมมุติว่ามีงานเลี้ยงพะนะสมมุติงานวัฒนธรรมของชนเผ่านะคะบทบาทสมมุติการร่วมงานมงคลต่างๆแล้วก็บทบาทสมมุติการร่วมประเพณีต่างๆรวมไปถึงสาธิตการสร้างอาชีพนะคะให้กับสตรีในสิบแปดอำเภอของจังหวัดสกลนครพร้อมค่ะแถมมีของขายพร้อมด้วยค่ะงานนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ